สวัสดีครับพี่ๆน้องๆสุผู้สุคนมื้อนี้บ่าวเพชรได้มามีโอกาสมาเดินย่างเล่นเยาวราชแล้วก็ไหว้เจ้าไหว้พระอยู่ วัดจีนอยู่แถวเยาวราชนี่แหละครับพี่น้องไป ให้มันเป็นสิริมงคลกับเจ้าของเนี่ยไปวัดพุทธวัดไทยวัดจีน เฮ็ดคือกันล่ะพี่น้องก็ความเป็นมงคลชีวิตบ่ต้องไปยึดติดกับ จีนไทย อันนี้ก็คือเป็น วัดจีนเนี่ยหลังจากนั้นบ่าวเพชรก็ย่างเล่นในตลาดเยาวราชแต่บ่ได้ว่าไปย่างผ่านถนนตอนเยาวราชดอกครับพี่น้องย่างเข้ามาอยู่ในถนนเส้นที่แบบว่าเส้นน้อยๆที่เป็นถนนสำหรับคนย่างเล่นคน พื้นที่ ค้าขายของ คนไทยคนเชื้อสายจีนสมัยก่อนน่ะแหมพี่น้องเพิ่นอยู่ในนี่เพิ่นอยู่ตามซอกตามมุมย่างเล่น ย่างเบิ่ง ความ พัฒนาการของเมืองไทยนะเห็นบ่นี่มาเบิ่งอันนี้อิหยังล่ะนี่ต้นโพธิ์ตัวนี้มันขึ้นอยู่กำแพงนี่ นั่นแหละนี่คือโอ้หลายๆคนก็คนอยู่เคยอยู่นี่ก็สิชินหูชินตาอยู่ดอกเนาะพี่น้องบ่าวเพชรก็เป็นคนต่างถิ่นแปลกถิ่นก็มาเที่ยวนี่มันก็เห็นหยังแปลกๆจากถิ่นเรามันก็รู้สึกตื่นเต้นตื่นเต้นพี่น้อง เมืองเก่า เมืองเก่าคราวหลังของกรุงเทพมหานครก็มีอยู่เด้พี่น้องบ่แม่นบ่มี เบิ่งเอาโลดพี่น้องซอกน้อยๆนี่แหละเขาเจ้าอยู่มาทำมาค้าขายกันอยู่หม้องนี้ล่ะพี่น้องอาศัยกันอยู่หม้องนี้ค้าขายกันอยู่หม้องนี้ย่างกันก็อยู่หม้องนี้แต่ว่ามันบ่แม่นจุดที่ว่าเป็นตลาดค้าส่งเด้อพี่น้องนี่มาเบิ่งต้นหมากต้นไม้ต้นบอนอิหยัง ก็ย่างเห็นก็ถ่ายไปเรื่อยล่ะพี่น้องมันซอกเล็กซอกน้อยมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของกรุงเทพเพราะว่ากรุงเทพมันเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยเนาะความเจริญรุ่งเรืองก็สิกระจุกอยู่แต่ในกรุงเทพอะมาย่างเล่นย่างหยังในเมืองเก่าๆเห็นกำแพงเก่าๆที่บอกว่าเป็นเมืองเก่ากรุงเทพนี่แหละพี่น้องว้าวว้าวๆๆย่างเข้ามาในหม้องนี้ก็เป็นซอกหม้องหยังล่ะพี่น้องนี่ซอกหม้องที่ว่าต้องย่างผ่าน ย่างผ่านต้นโพธิ์ที่เพิ่นตัดออกผ่าออกให้มันเป็นช่องให้คนย่างผ่านได้น่ะแหมพี่น้องได้บ่เบิ่งแหน่เบิ่งราก ต้นโพธิ์มันสิขึ้นอยู่ตามกำแพงเนี่ยซอกแซกไปได้เบิดล่ะพี่น้องรากเพิ่นอ้าวมาเจอน้องแมวน้องแมวขาวดำลายขาวลายดำนำหน้าย่างหนีไปไสล่ะบัดทีนี้ น้องแมว <laughs> เป็นคนนำพาบ่าวเพชรเที่ยว ย่านเก่าเยาวราชซะอีกบัดทีนี้เอา บ่าวเพชรก็มาถ่ายหลายคลิปแล้วว่าหม้องนี้ก็ได้มาเห็นนั่นแต่ว่าก็หาคลิปลงล่ะพี่น้องบางคนอาจบ่ทันได้เห็นบางคนก็เห็นแล้วก็บ่เป็นหยังอะหลบมาอยู่นี่เองเมียวๆๆอะเบิ่งในกำแพง ศิลปะบนกำแพงที่เพิ่นเขาเอิ้นเพิ่นน่ะเอิ้นนั่นล่ะพี่น้องเพิ่นก็มา รังสรรค์ศิลปะบนกำแพงฝีไม้ฝีมือของแต่ละคนเนาะเบิ่งพี่น้องบ่าวเพชรสิย่างไปไสล่ะนี่เลี้ยวขวาเดะนี่เบิ่งทรงนั่นมาเจออีกต้นโพธิ์อีกต้นหนึ่ง มีผ้าหลากสีหลายสีมัดไว้นี่แหละความเชื่อของเรา น้องแมวอีกตัวหนึ่งล่ะพี่น้องเพิ่นสิไปไสล่ะน้องแมว แมวบ่ฮู้ว่ามีเจ้าของนี่เริ่มเข้ามาสู่จุดที่ว่า เป็นขายของของเพิ่นขายของที่มัน นี่ย่างเข้ามาก็มีคนซอกเล็กซอกน้อยก็ยังมีคนเอามาขายของกันอยู่เด้พี่น้อง บ่าวเพชรก็สิย่าง เข้าไปในแต่ว่าบ่ได้ย่างไปเบิดดอกบ่ได้ย่างไป ทุกซอกทุกมุมของเยาวราชดอกว่าแต่ว่าเอาส่วนสำคัญที่เราจำเป็นต้องเห็นแล้วก็จินตนาการได้นะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ เข้ามาซอกคันตรงไปก็สิเป็นตลาดเก่าเด้อพี่น้อง ก็เคยมาถ่ายแล้วล่ะว่าตลาดเก่าก็ได้ บ่าวเพชรก็สิ อ้าวย่างเบิ่งของที่ระลึกของขายอันนี้เพิ่นขายของชิ้นเดียวก็ขายขายเป็นโหลก็ขายขายหลายๆชิ้นก็ขายพี่น้องนี่แหละบ่าวเพชรก็ นั่นล่ะสำหรับคลิปนี้บ่าวเพชรก็พามาเบิ่งตลาดเยาวราชส่ำนี้เด้อพี่น้อง ส่ำที่เห็นนั่นล่ะพี่น้องจักหน่อยบ่าวเพชรก็สิขออนุญาตลงแล้วเด้อขอบคุณทุกกำลังใจที่มาให้กำลังใจบ่าวเพชร ชอบกดไลค์เด้อชอบคันไผมักไผหยังคลิปนี้ก็กดไลค์ไปได้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมเดี๋ยวเบิ่งวิวไปซะก่อนนะครับผมขออนุญาตล่ำลาตอนนี้เด้อครับสวัสดีครับผมเจอกันในคลิปต่อไปเด้อ